งดงามมากค่ะ นางเอกสาวอั้ม พัชราภา เข้าพิธีแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โสภิตา ซึ่งรับบทแสดงโดยอั้ม พัชราภา คู่กับเจ้าบ่าวเจต รับบทโดยพระเอกหนุ่มมิกค์ ทองระย้า ในละครเรื่องจากศัตรูสู่หัวใจ ก็สมหวังในความรักของทั้งสองเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้ะ สวยงามมากเจ้าสาวในชุดสีขาว งดงามเหมือนเจ้าหญิงเลยค่ะ ส่วนนอกจอคู่พระนาง จะได้แต่งกับหวานใจคนไหน แฟนคลับรอลุ้นกันต่อไปนะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์และติดตามคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ